วฤธ หงสนันทน์ค่ะ เรียกว่าหลายคนไม่เคยเห็นหน้านักแสดงดัง เป็นถึงหลานพระองค์โสมเลย หลายๆคนนั้นคงจะประทับใจดาราหนุ่มหล่อสไตล์เกาหลี อย่างวฤธหรือที่หลายคนรู้จักหนุ่มคนนี้ที่โลดแล่นหน้าตาดีกันมาแต่ไกลแล้วค่ะ โปรไฟล์ของหนุ่มเป๋าเองนั้นดีเลิศไม่แพ้หน้าตาแล้วค่ะ เพราะว่าโปรไฟล์ดีเล่นละครก็ดี หน้าตาเองเนี่ยก็โดนค่ะ ไฮโซหนุ่มที่เคยมีผลงานละครผ่านตา น้องชายของปาล์มธนดและลูกชาย วิสาขาหงสนัน เป็นนักธุรกิจตัวแทนจำหน่ายรถบรรทุกยี่ห้อดัง ช่วงเวลาที่ผ่านมาเองนี้ก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมเช่นกันค่ะ ระบุข้อความว่าจากการตรวจเชื้อในรอบที่สองพบว่าตนนั้นติดโควิด สิบเก้า เช่นกัน โดยระบุข้อความออกมา เจ้าตัวเองนั้นก็พร้อมที่จะดำเนินการตามแพทย์และคำแนะนำอย่างเคร่งครัด ต่อมาเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับการไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในรอบที่สองอีกครั้งในวันที่ สิบ เมษายน ปรากฏว่าเจ้าตัวนั้นผลเป็นลบนั่นเองค่ะ และสำหรับหนุ่มเป่านั้นนะคะ เป็นลูกชายของคุณวิสาขาหงสนันและคุณศักดิ์ชัย ลีสวรรค์ เป็นประธานกรรมการบริษัทสุปรีมทักษ์จำกัด ผู้แทนจำหน่ายรถบรรทุกยี่ห้อดังค่ะ ซึ่งเป็นทายาทคนสุดท้องของตระกูลหงสนัน และก็ยังเป็นพระนัดดาหรือว่าเป็นหลานของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศโดยคุณวิสาขาคุณแม่ของเปาเองเนี่ยเป็นพระญาติห่างๆกับพระองค์โสม ซึ่งมีภาพคุณวิสาขาเขาเฝ้าอยู่บ่อยครั้งค่ะการศึกษาของหนุ่มคนนี้เองก็ไม่ได้แพ้ไปกว่าโปรไฟล์เลย เพราะว่าจบป.ตรีในด้านของการออกแบบตกแต่งภายในค่ะ จากประเทศอังกฤษเมื่อหลายปีก่อน ก่อนที่เจ้าตัวจะกลับมาเรียนบริหารงานช่วยกิจการของครอบครัวนั่นเองค่ะ